แล้วก็เหตุการณ์เป็นยังไงอาจารย์ป้อมพูดดังๆแกพูดไม่ได้เนาะไปให้แกพูดดัง
พูดดังๆแล้ว ครับไปใบนะครับผู้ชมนะครับก็แต่
ๆแกก็ แหละเนาะแต่ว่าแกให้เลขแม่นเด้อ
เลขแม่นมากครับ
ว่า
งวดก่อนที่ ปราสาทตอนนั้นให้เต็มๆเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับเต็มๆเลยนะครับ 3ตัวเต็มๆเลยนะครับงวดก่อนนะ
เต็มเต็ม3 ตัวเต็มเต็มเลย
แต่ไม่ได้เจอกันนานครับ
อันนี้ตัวเลขที่อาจารย์ป้อม
มานอนคืนแรก
มานอนคืนแรกบ่
คือแกบอกว่าผีมาทับ
มาทับใช่ไหม
มาทับกำลังนอนอ้ยู่
โอ กำลังนอนอยู่
แกก็เลยสะดุ้งแต่ตัวเลขเนี่ยถาม
อ๋อมานอนที่หลักกิโล
ให้ตัวเลข
สะดุ้ง
อ๋อสะดุ้ง
แต่ตัวเลขไม่รู้ว่าแกได้มายังไงถามแกพูดไม่ค่อยเข้าใจเนาะ
โอเคแกเห็นตัวนู้นอ๋อแกขับรถมา
ก็แต่ว่า โอ้
แวบ
อืม
โอเห็นมาที่นี่แล้วมาขึ้นอ๋อไปทางนู้นต่อ
เห็นไหน ไปไหนมาไหนเนาะ
อ่ะ
ได้เลข384
ก็เลยเลขโอ้
แต่ตัวเลขแกเขียนให้แบบนี้เลย แกพูดไม่ได้แต่เขียนได้
หรือว่าอาจารย์อะไรนะอาจารย์ป้อม
อาจารย์ป้อมอาจารย์ป้อม
อาจารย์ป้อม จ้ะพี่ใบเนาะ
ใช่อาจารย์ป้อม
อาจารย์พ่อมเรืออาจารย์ใบนะครับพี่ใบเรานะครับก็
เคยให้ถูกสามตัวมาแล้วตอนนั้นน่ะ
เลขแม่นตลอดนะครับเลขแม่นเคยให้ถูก3 ตัวบ่อย
เคยให้ถูกที่
ใช่ตอนที่ไปปราสาทเนาะ
หลัก
ปราสาทที่กุมารจอมปลวกอะ
กุมารจอมปลวก
กุมารจอมปลวก
เต็มเต็มเลยสามตัวเต็มเต็ม
เต็มเลย3ตัว
เก็บมีเซนนะครับมีเซนได้นี้นะครับคุณผู้ชมนะครับก็
จ้ะ ทีนี้ก็หายเพิ่งจะเห็นอีกรอบหนึ่งเนี่ยวันนี้
ใช่เนาะ
ค่ะ
จะเขียนอะไรนี่
เขียนอะไรอีกครับเนี่ยมีเมื่อคืนนี้ฟันอีกบอกเห็นอีกบอกเมื่อคืนนี่
ไม่ใช่อันนี้แกจะเขียนอะไรเดี๋ยวดูก่อน
ดูก่อนว่าจะเขียนอะไรนะครับเพราะว่า แกพูด
100
โอ้ แกจะเขียน 10,000%
อ๋อเขียนด้วย 10,000%
เลขนี้ 10,000% รับประกันรับประกันรับประกัน
รับประกัน 10,000% เอาคุณผู้ชมมีรับประกันด้วยเอา
โอ้เปอร์เซ็นต์ด้วย
อ๋อรับประกัน
ไม่ถึง
ตัวไหนตัวไหน10,000%
384
384 10,000%
โอ้ 384 10,000%
384
โอ้
เอาโอ้384
10,000%
10,000% เลยเอา พูดดังๆพูดดัง
นะ
พูดดังๆหน่อย384 1% เอ้ย10,000%เลยครับเนี่ย
ค่ะ
ล่างหรือบนเนี่ย
ล่างมีไหม ละ
บนครับ3ตัว
บน
สองตัวล่างมีไหมสองตัว
ล่างไม่รับประกันบ่
2 ตัวล่างอ่ะ
384
384โอ้ล่างอาจจะ384ก็ได้เนาะ
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
แต่มา10,000%โอ้แน่นอนแน่นอน
ครับเนี่ยอาจารย์
นี่อาจารย์ป้อมนะครับ
ป้อมอาจารย์ใบนะครับ
ชูสูงๆเลยค่ะ
มานอนที่หลักกิโลกี่คืนแล้วคะ
ที่ใบ
แกมาคืนเมื่อคืนคืนที่สอง
อ๋อเมื่อคืนคืนที่สองเนาะ
นี่ตัวแรกเนี่ยที่เจอดีเนาะ
คืนแรกโดนเลยป่ะ
กระเป๋าทำไมเป็นเลข5แล้วเนี่ย
เอ้า เห็นเลข5อีกแล้ว ดูนะ
5อะไร54
บนหรือล่างเนี่ย บนหรือล่าง
บนเหรอ
โอ้
อ๋อบน
บน
บนโอ
บน
นี่
้นี่ชี้ไปด้านบนนะครับคุณผู้ชม
บน
384 บน
แล้วก็บน384
ล่างเลขอะไรคะล่าง
ล่าง
บางทีก็ไม่ได้ตอบคอมเมนต์เด้อ
ขอล่างหน่อย
FC แฟนช่องเพราะว่า
ล่าง 35
โอ้ล่าง35 โอ
มัน
53
้53หรือ35โอ้ล่างอ่ะชี้นะ
ฉุกละหุกเนาะบางทีดูไม่ทันนะครับไม่ว่ากัน
53
ครับ ล่าง53
ล่าง53
935นะ935มาจากไหน
เลขสวยนะครับล่าง35นี่เลขสวย นะครับ
แต่384นี่แกบอกว่า10,000%
อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับหมื่นเปอร์เซ็นต์กันเนี่ย
10,000%ตัวเดียวกันนี่384นี่
อ๋อ
10,000%
นะครับ
ล่าง53อ่ะ
เน้นๆไปเลยนะคะ
เลขก็สวยนะครับคุณผู้ชมนะครับเนาะเลขสวย
เลขสวยมากเลย เห็นหลายสำนักอยู่นะบอกว่า 38นะคะจะมาอีกรอบ
แต่ก็ต้องรอดู ปู่คำเสนมาอีกนิดหนึ่งเลยปู่คำเสนจะได้เลขเป็นตัวไหนอะไรยังไงนะครับก็ต้องรอดูนะครับ
อืม 95 935
ใครที่เข้ามาแล้วก็ลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับแอดก็จะคุย
384 935กับ 53เนาะ
ให้ทอดสด รอนะครับในขณะที่รอก็จะให้ชมบรรยากาศนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ400ท่านนะครับเข้ามาแล้วกดแชร์
ขณะที่เรารอปู่คำแสนเนาะปู่ยังมาไม่ถึง
อ๋อ 400
กดติดตาม
ร้อน
12,000กว่าท่านนะครับ1,200กว่าท่านครับที่รับชมอยู่นะครับ
จ้าขอบคุณจ้
ครับก็อย่าลืมมา
ขอบคุ
าขอบคุณ
ติดตาม
ณครับ
จ้า
ก็อย่าลืมมาทางคุ้มทรัพย์พญานาคอยู่เด้อ นะครับช่องน้อยๆนะครับคุณผู้ชมเนาะ กำลังไปทอดสดอยู่เด้อคุณผู้ชมนะครับ ไม่รู้ภาพชัดหรือเปล่านะครับเสียงชัดไหมนะครับ
อ่ะ พี่น้องเดี๋ยว โชว์ตัวเลขนานไม่ได้เนาะเดี๋ยวที่อยู่เขาจะ
อ๋อนอนที่นี่2 คืนแล้ว
อาจารย์ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ
ว่านะครับ
อืมเพราะว่าพูดไม่ได้
ครับนอนที่นี่2 คืนแล้วครับอาจารย์ใบนะครับอาจารย์ป้อมนะครับคุณผู้ชม
คืนแรกก็ได้ตัวนี้เลยไหมคะ ตัวนี้ป่ะ อืมคืนแรกได้ตัวนี้384 53ล่าง
ล่าง53 ล่างเอาชี้
ลงล่างเลย ค่ะ
เปอร์เซ็นต์ได้แน่นอนนะครับ10,000% 384ข้างล่าง53นะครับเด้อพี่น้อง อ่ะช่วงที่รอปู่คำแสนนะครับ ก็น่าจะใกล้จะมาถึงแล้วนะครับก็อีกคงจะไม่นานนะครับน่าจะเดินทางมาถึงนะครับ
อาจารย์ป้อมมายังไงนะคะพี่
อาจารย์ป้อมแกมารถตู้
มารถตู้
รถประจำทางคือแกมาไม่ถูก แกรู้ว่าที่อยู่แต่แกไม่มีรถ แกก็เขียนใส่กระดาษ แล้วก็ ไป
ให้
ติดต่อกับรถว่าจะให้เขาไปส่งไหนส่งไหน
อ๋อก็จะ อืม
แล้วตอนขากลับนี่ยังเป็นห่วงแกอยู่เลยว่าแกจะกลับยังไง
เอาตอนกลับเนาะ
แกก็คงจะเขียนเหมือนเดิมมาแหละ
จ้ะเหมือนเดิมอะเนาะ
เขียนแล้วก็ เอาให้กับรถโดยสารอะไรดูเนาะเขาก็จะแนะนำแกขึ้นรถว่า
ค่ะ
จะไปตรงนี้ตรงนี้แกจะเขียนว่าไปอำเภอนี้ไปบ้านนี้ทำนองนี้แหละ
จ้ะ
ก็จะ เอาไปให้ ทาง รถเนาะรถโดยสารแกก็จะได้ขึ้นถูกสาย
รถเขา จ้ะแล้วก็เดี๋ยวขอให้พี่ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะว่าอาจารย์ป้อมมานอนคืนแรกเป็นยังไงนะคะ
คืนแรกนี่ อาจารย์ป้อมบอกว่า ก็ฟังไม่ค่อยเข้าใจเนาะแกบอกว่าเห็นคล้ายๆกับเป็นคนน่ะเป็นผีนั่นแหละ
จ้ะ อืม
ประมาณนอนประมาณสัก 4-5 ทุ่มเนี่ยแกนอนอยู่ที่นี่กลางเต็นท์นอนเลย
ค่ะ
เห็นบอกว่าเดินรอบ เห็นเดินรอบทุ่งนาเลย
อืม
แล้วก็เหมือนมาทับที่หน้าอก
อ๋อ
แกก็เลยสะดุ้งขึ้นมาแต่ตัวเลขนี่แกบอก คือตัวเลขได้มายังไงก็ถามเนาะแต่ว่าแกบอก
จ้ะ
คือเราฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> ก็เลย
จ้ะ
แกก็เขียนตัวเลขให้เลยก็
อาจจะ
ไม่เป็นไรได้ตัวเลขมายังไงไม่รู้แต่แกบอกว่าผีมาอำนั่นแหละ
อืมผีมาอำ
แล้วก็ ผีก็น่าจะบอกเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าแกพูดไม่ได้เนาะ
ผีก็น่าจะบอก แกพูดไม่ได้
จ้ะ
ทีนี้ก็เลย แกก็เขียนตัวเลขให้ดูตามนี้แหละ
อืมแกพูดไม่ได้แต่ว่าแกอาจจะฝันได้ตัวเลขแล้วแกรู้จักตัวเลขอ่ะ เนาะ
แกบอกไม่ได้ฝัน
เขาไม่ได้ฝัน
แกบอกว่าเหมือนนอนแล้วเหมือนมีมา
อะไรมาทับ
ทับอ่ะแล้วแกก็
อ๋อ
สะดุ้งขึ้นมาแล้วแกก็เห็นแบบ เดินเต็มเลยแถวนี้
อืม ผีหลักกิโล
ขนลุกแกบอกว่าขนลุกตอนที่แกเล่าให้ฟัง
ขนลุกมากเลย อ๋อ
แล้วก็ตัวเลขนี่แกก็เขียนให้
จ้ะ
384
384กี่เปอร์เซ็นต์นะคะเมื่อกี้นี่
แกบอกว่า10,000%
10,000%เนาะ
ตัวเลขวันนี้แกก็ยังพูดเหมือนเดิมว่า384ตัวเดิม
อืมตัวเดิมเนาะ
ไม่ได้เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเนาะ
ตั้งแต่คืนแรกที่แกมานอน
ตั้งแต่คืนแรกที่มาเนาะ
ครับ
อืมก็ไม่เปลี่ยนเนาะ
ครับ
อาจจะเป็นตัวเลขตัวนี้อะเนาะ
ครับแล้วก็มี53อีกตัวหนึ่ง2 ตัว
53 ล่างเนาะ แล้ว 935
น่าจะเป็นเลขล่าง 935นี่ แกบอกให้ตัดทิ้ง
อ๋อตัดทิ้ง
แกไม่รู้แกเขียนมายังไงแต่แกเมื่อวานแกบอกว่า935ไม่เอา
อืม
ตัดทิ้ง
ค่ะ เพราะว่าตัวเลข
แกบอกว่าให้เอา384แล้วก็35แค่นั้นแหละ
อืมค่ะ
ครับ
ตัวเลขอาจารย์ป้อมก็ให้ถูกมานะ
เมื่อก่อนที่หลักกิโลนางฟ้าเนาะแกก็ให้ถูกบ่อย
นางฟ้า ค่ะ จ้าใช่
แล้ว
ค่ะ
แกรู้ข่าวที่นี่แกก็มาที่นี่
และ จ้ะล่าสุดนะที่เห็นอาจารย์ป้อมนะคะนานแล้วนะ
นานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว จ้าปีที่แล้วอ่ะแกให้ถูกสามตัวตรงๆเลย
ครับ
ค่ะแล้วก็กลับมาที่หลักกิโลที่นี่แหละเพิ่งจะเห็นแกวันนี้
แกเพิ่งจะมาครั้งแรก
เพิ่งจะเห็นแกมา ค่ะ
แต่แกจะอยู่4 วัน
อ๋อ4 วันอันนี้ได้ 2 วันหรือเปล่า
4 วัน ได้2 คืนแล้ว
อ๋อ2 คืนแล้วนะ
ก็จะนอนคืนนี้คืนหนึ่งแล้วก็คืนพรุ่งนี้คืนหนึ่งแกก็จะกลับ
อืมก็จะกลับ
อยู่ร้อยเอ็ด
อืมอยู่ร้อยเอ็ดเนาะ
บ้านอยู่ร้อยเอ็ด
ค่ะ ค่ะ
เดินทางมาทั้งที่พูดไม่ได้แต่แกก็
ยังมาถึงเนาะ
เขี
ค่ะเก่งนะเก่ง
ยนบอกว่าจะไปนู่นไปนี่เขาก็แนะนำให้ขึ้นรถแกก็มาได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่สำหรับข้อมูลดีๆนะคะ
ครับผมครับ ครับผม
ค่ะเพราะว่าพี่ก็เกาะติดอยู่นี่
ก็ติดอยู่นี่3 วันนี้
3 วันนี้เนาะ <laughs> แอดมินีเพิ่งมา
<laughs> วันนี้ก็คงจะกลับแล้ว
จ้าวันนี้คงจะกลับไปเนาะ
ครับครับ
จ้าขอบคุณมากนะคะ
ก็ รอปู่คำแสนว่าปู่คำแสนมาตั้งศาลทำพิธีเสร็จก็
ยังไม่มาป่ะค่ะ
อาจารย์อุประสานไปแล้วบอกกำลังเดินทางมา
อ๋อกำลังเดินทางมาเนาะก็ไกลพอสมควรเนาะ
ครับ ทีมงานมาถึงหลายคนแล้วแต่ว่า
อืม
ปู่น่าจะใกล้จะถึงแล้วแหละ
อืมใกล้จะถึงแล้วเนาะ
ก็รอเนาะ FC กันช่องก็รอดูไปด้วยกันนะครับรอแป๊บนึงนะครับ
จ้าขอบคุณมากค่ะสำหรับข้อมูลค่ะ
ครับผมครับ
จ้า ค่ะท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวแอดมินนะคะให้ท่านผู้ชมนะคะดูบรรยากาศนะคะที่หลักกิโลนะคะ รถยาวเหยียดเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะคนก็เยอะมากเลยนะคะ ดูบรรยากาศไปก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปรอปู่คำแสนนะคะก่อนที่ปู่คำแสนจะมานะคะเราก็รอนะคะเดี๋ยวแอดมินให้ท่านผู้ชมนะคะดูบรรยากาศนะคะที่หลักกิโลค่ะ คนเยอะมากนะคะท่านผู้ชมนะคะเหมือนนัดกันมายังไงอย่างนั้นเลยนะคะ โอ้นะคะท่านผู้ชม ยาวเหยียดเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ รอปู่คำแสนมานะคะจะทำพิธีนะคะ ตั้งศาลนะคะอีกอันนึงนะคะท่านผู้ชม ผู้คนก็จะรอตัวเลขนะคะกับปู่คำแสนเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าปู่คำแสนก็ให้ถูก มา เหมือนกันนะคะแต่ว่างวดเมื่อกี้ไม่เข้านะคะท่านผู้ชมผิดไปงวดหนึ่งนะคะ ตัวเลขหลักกิโลนะคะโอ้โหฮือฮามากนะคะท่านผู้ชมนะคะเป็นกระแสมากเลยนะคะยัง ดังมากเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะที่หลักกิโลผีสิงผีเฮี้ยนนะคะให้ตัวเลขนะคะผู้คนถูกมาเยอะแยะมากมายนะคะ ได้ตั้งศาลนะคะท่านผู้ชมเนาะ ทั้งลอตเตอรี่นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ผู้คนนะคะที่มานะคะ อยากได้ตัวเลขนะคะก็ รอดูนะคะว่าตัวเลขที่หลักกิโลที่นี่นะคะ ในงวดนี้นะคะงวดวันที่1พฤศจิกายนนะคะจะ มา ตัวเลขหลักกิโลหรือว่าไม่มานะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะบางคนก็ได้กับฝันบางคนก็ได้กับหลักกิโล บางคนก็ฝันได้ตัวเลขเดียวกันกับหลักกิโลนะคะ รอดูนะคะว่าจะมาหรือไม่มานะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะเดี๋ยวแอดนี้ก็จบคลิปก่อนนะคะในคลิปนี้นะคะ รอปู่คำแสนนะคะท่านผู้ชม แอดมินีก็ให้ท่านผู้ชมนะคะโชคดีนะคะที่ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอให้โชคดีนะคะทั้งเก่าและใหม่นะคะสำหรับ FC ของแอดมินีนะคะทั้งเก่าและใหม่นะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ ติดตามนะคะแล้วก็ให้กำลังใจนะคะแอดมินี มาโดยตลอดนะคะท่านผู้ชมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะในคลิปนี้นะคะ รอปู่คำแสนนะคะ มาตั้งศาลนะคะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวแอดมินีจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ตอนนี้ยังมาไม่ถึงนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะแอดมินีก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ